ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ วันนี้ต่อก็จะมาแต่งหน้าลุครับปริญญานะคะ ก็ การแต่งหน้ารับปริญญาเนี่ย ต่อก็แต่งหน้าเองสำหรับใครที่คิดจะแต่งหน้าเองนะคะสำหรับลุครับปริญญาไม่ได้แตกต่างจากการแต่งหน้าทั่วไปในชีวิตประจำวันเท่าไหร่หรอก ก็แค่ต้องทำยังไงก็ได้อยู่กับเราได้ทั้งวันอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็แต่งได้ยังไงบ้าง แล้วก็ใช้เครื่องสำอางอะไร มีขั้นตอนการแต่งยังไงบ้างนะคะ ก็ขอเชิญไปติดตามชมกันเลยค่ะ การแต่งหน้ารับปริญญานะคะ ก็ไม่มี อะไรแตกต่างจากการแต่งหน้าธรรมดาแค่ต้องให้มันติดทนมากกว่าเดิม แล้วก็คือมันต้องอยู่ตั้งแต่เช้าถึงเย็นน่ะ ยิ่ง อย่างแรกเลยเพื่อที่จะให้รองพื้นติดทนแล้วก็ makeup ของเราติดทนสวย แล้วก็ไม่มันตลอดทั้งวันนะคะ ต่อก็จะใช้ Wet n Wild Primer นะคะ ลงทั่วใบหน้าเพื่อที่จะช่วยให้ makeup ของเรามันติดทนมากขึ้น แล้วก็ จะได้อยู่กับเราไปทั้งวันสวยๆ หน้าไม่เยิ้ม ถ้าจะแต่งหน้าอย่าลืมลงกันแดดนะคะ เพราะว่า กันแดดจะเป็นอะไรที่ช่วยให้การปกป้องแสงแดดได้ดีมาก แล้วหน้าก็จะไม่คล้ำด้วย เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับอ่ะ คือเราก็ไม่ได้เข้าไปแล้วก็อยู่ข้างในตลอดใช่ไหม อย่างตอนเช้าเราก็ต้องออกอยู่ข้างนอก พอลง primer เสร็จแล้วนะคะ ต่อก็จะใช้ Makeup Base ต่อนะคะ ซึ่ง Makeup Base ที่เราจะใช้สีในวันนี้ก็คือจะเป็นสีเขียว เพราะว่าหน้าของต่อตอนนี้ก็จะมีรอยสิวที่มันเป็นรอยแดงๆอยู่เยอะ เราก็เลยอยากจะเอา Makeup Base กลบเพื่อให้ ใบหน้ามัน ปรับให้เป็นสีปกติธรรมชาติเนาะ ลงทั่วหน้าเหมือนกันเลย จากนั้นนะคะก็จะใช้ corrector สีส้ม ของ L.A. Girl Pro HD Concealer นะคะ มาช่วย ลงบริเวณใต้ตาให้แพนด้าของเราอ่ะมันดูสีมันดูดีขึ้น แล้วเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์กลบทับต่อ แล้วก็ใช้นี่ คอนซีลเลอร์ของ Collection นะคะ Lasting Perfection Concealer นะคะ นี่เป็นสีแฟร์นะคะ ลงบริเวณทับที่เราต้องลงสีส้มไว้ นะคะ มาลงรองพื้นกันนะคะ วันนี้ต่อก็จะใช้รองพื้นของ Revlon Color Stay นะคะ การแต่งหน้ารับปริญญาก็คือว่ามันต้องทนน้ำ ทนเหงื่อ ทนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้อะ ก็รองพื้น Revlon ตัวเนี้ย มันก็เหมาะกับการรับ ญามาก เพราะว่ามันสามารถทนน้ำทนเหงื่อได้ แล้วก็ติดทนดีมาก อีกอย่างนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย เราก็แนะนำต่อใช้เบอร์ 330 นะ Natural Tan นะคะ กับสปอนของ Eve and Boy นะคะ จากนั้นก็ใช้ Palette Conceal นะคะของ Revolution นะคะ มากบตรงบริเวณรอยสิวนิดนึงกับตรงใต้ตาด้วย ใช้สีนี้นะ ไฮไลท์กับ contour นะคะ วันนี้ก็กลับมาใช้ 2 ตัวนี้เหมือนเคยนะคะ LA Girl Pro HD สี highlighter กับสี Dark Cocoa นะคะ เพราะว่าไฮไลท์อ่ะเราก็ไม่ได้อยากได้ให้มันเป็น shimmer เพราะว่าถ้าใช้เป็น shimmer เมื่อตกบ่ายหรือจากที่เราไฮไลท์วาวๆไว้ ผสมกับหน้าเราที่มันมีน้ำมันออกมา มันจะดูรู้สึกเหมือนว่าทอดไข่ได้อะ แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นศรีจันทร์นะคะ เพื่อเซ็ต หน้าให้มันอยู่กับที่ไม่ไหลไม่ย้อย เพิ่มความแน่นอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ หน้าเราไม่มัน แล้วก็ช่วยพรางรูขุมขนด้วยนะคะ ใช้ Cathy Doll Oil Control Film Pack นะคะ แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นกับพับนะคะ เบสตรงเนี้ย เริ่มแต่งตานะคะ เราก็จะลง e.l.f. Eye Primer นะคะ เพื่อที่สีหรือว่าที่เราแต่งตาไว้ที่เปลือกตามันก็จะไม่ไหลไม่ย้อยมากองกันนะคะ ตาวันนี้ก็จะแต่งเป็นโทนออกสีส้มๆหน่อยนะคะ ส้มๆน้ำตาลส้มคือทั้งผิวขาวหรือว่าผิวสองสี ผิวเข้มก็แต่งได้นะคะ เราก็เลยใช้สีส้ม แต่งเป็นโทนหลักนะคะ ก็ ใช้ Palette Revolution นะคะ flawlessmatte อันนี้กับ Sivanna Color นะคะ สองอันนี้ แต่งตานะคะ ก็อยากให้มันมี shimmer ด้วยอ่ะ เราก็เลยไปเอาอันเนี้ย สีส้มของ palette นี้มาช่วยอันนี้ด้วยนะคะ นะคะ ก็เอาสีฟลอร์นะคะ ลงทั่วเปลือกตา นะคะ มาคัดเบ้าบางๆก่อน เพื่อสร้างกระบอกตาของเรานะ ก็ใช้แปรงนี้ของ colourpop จะบอกว่าแปรงอันนี้นิ่มมากเลยนะ จากนั้นก็จะเอาสีเบิร์นนะคะ มาลงตรงนี้กับตรงเนี้ยค่ะ
ส้มเป็นฐานแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาสีส้มเนี้ย จาก palette ของ Sivanna นะคะ มาย้ำที่เดิมเพื่อให้มันดู มี ไอ้นี่ดูชัดขึ้นกว่าเดิม
ก็กลับไปที่ palette ของ Revolution นะคะ ใช้สี Earth นะคะ มา คัดตรงนี้เพิ่มอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันดูเป็นเชฟที่ คมขึ้น ก็กลับมาใช้แปรงอันนี้นะคะ blend แต่ว่าไม่ต้อง blend เข้าไปจนถึงหัวตานะ แค่หางตาจนถึงประมาณกลางตาพอ แค่ให้สีมัน ไม่ดูแยกชั้นกัน
เป็นแปรงอันเล็ก นี้ กับสีนี้นะคะ คือสีส้มที่เราใช้กับข้างบนนั่นแหละ มา ทาข้างล่างด้วย เพื่อให้มันเป็นเส้นต่อกัน
ขยับกระจก จากนั้นเราใช้ดินสอเขียนขอบตานะคะ อันนี้ของ แมลินดา ตัวนี้เป็นสีดำ เขียนข้างในเส้นเนี่ย กลับมา แต่งตากันข้างบนต่อนะคะ เราก็จะใช้นี่สีนี้ สีส้มใน palette เนี้ยค่ะ กับสีข้างๆกันเนี้ยซึ่งเป็นออกสีน้ำตาลหน่อยๆ กับสีส้มซึ่งเป็นสี glitter ทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วก็ผสมกัน มา tap แต่งตรงกลางเนี้ย ให้ตามันดู ให้กลางตา แล้วก็จะกลับมาเอาสีฟลอร์นี่นะคะ clean up บริเวณที่มันเกินออกมา กรีดตาบนนะคะ ต่อก็จะใช้เธอ Pen Liner Air Max Waterproof นะคะ กรีดก็เส้นเล็กบางๆ ไม่ต้องหนามาก ปัดขนตาแล้วก็ดัดขนตานะคะ
Mistine 4D Dimension นะคะ ตอนนี้ ก่อนที่เราจะติดขนตาเราก็ปัดอันนี้ก่อน แล้วก็ค่อยดัด สำหรับตัวเรานะ เรารู้สึกว่าการที่ปัดก่อนดัดอ่ะ มันจะทำให้ขนตาดูเด้งกว่า
ติดขนตานะคะ วันนี้จะใช้boktoh P076 นะคะ
กับกาวติดขนตา cosluxe มันเป็นขนตาที่แบบวิงออกอ่ะ มันจะแผ่ออกไปอ่ะ ก็มันก็จะช่วยให้ตาเราแบบดูยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาเอาที่เราเบคไว้ออกได้แล้วนะคะ ก็ใช้แปรงอันใหญ่ๆเงี้ย ปัดเอาออก เขียนคิ้วนะคะ วันนี้ก็ใช้ที่เขียนคิ้วของเธอนะคะ ก็เขียนปกติตามรูปคิ้วของตัวเองเลย นี่ก็เป็นเธอ Masterpiece PD Eyebrow Tattoo Waterproof นะคะ กับแปรงเราใช้แปรงอันนี้ที่เป็นแปรงหัวตัด แล้วก็จะใช้สีคอนซีลเลอร์นะคะ กับแปรง เพื่อที่จะมาช่วยให้เส้นคิ้วมันคมขึ้น จากนั้นก็จะใช้ Eyebrow Gel ของ ไดโซะนะคะ อันนี้เป็นสีใสนะ นี่ของ Essence นะคะ Shape Your Face Contouring Palette นะ แล้วก็จะใช้สี contour กับสีไฮไลท์2อันนี้นะคะ เพราะว่า1คือมันไม่มี shimmer อะ แล้วก็ มันก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ลงทับรอยเดิมที่เราได้ลง contour แบบครีมไว้นะคะ มันก็จะได้ย้ำเพื่อ ให้มันดูชัดขึ้น ส่วนไฮไลท์นะคะ ก็จะไม่ทามากจะทาแค่บริเวณตรงนี้ กับตรงนี้นะคะ แล้วก็สันจมูกนิดหน่อย ไม่อยากให้มันเป็นแบบว่า หน้ามันระหว่างวันอะ บางทีการที่ไฮไลท์มากไปมันก็จะกลายเป็นหน้ามันนะ ปัดแก้มนะคะ วันนี้ใช้ของ EG Lip นะคะ เป็น EG Lip เบอร์ 8 มันก็ติดทนด้วย สีปากก็เป็นอีกอย่างที่จำเป็นมากเลยนะคะ ซึ่งสำคัญมาก การที่เราทาปากครั้งเดียวแล้วมันสามารถที่จะอยู่ทนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทั้งวันมันก็ทำให้เราอะประหยัดเวลาได้ไปเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็ใช้ colourpop อันนี้เป็น Ultra Satin นะคะ สี คลิปโซน่าจะใช่นะ น่าจะเขียนอ่านว่าคลิปโซนะ จะเป็นสีแบบ อย่างเงี้ย แต่มันจะไม่ matte เหมือนกับอีก3สีที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ สีเนี้ยสวยมากเลยนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ฉีดน้ำแร่เพื่อให้หน้ามันดูแบบ bright แล้วก็เครื่องสำอาง makeup ของเราทั้งหลายแหละติดทนมากขึ้นนะคะ ก็ของ Fresh Drop นะคะ ฉีดผมด้วย แล้วก็รอมันแห้งนิดนึง ก็ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ กับลุคแต่งหน้ารับปริญญาของต่อในวันนี้นะคะ ก็ที่หาช่างแต่งหน้าไม่ได้แล้ว แล้วก็ ช่างแต่งหน้าเต็มหมดแล้ว มีแต่คนจองหมดแล้วก็แต่งหน้าเองเถอะ แล้วก็ได้ฝึกฝีมือด้วย แล้วก็ประหยัดงบไปด้วยในตัวด้วยนะคะ การแต่งหน้าก็ไม่ได้ยากแต่การแต่งหน้าที่เราแต่งทุกวัน เพียงแค่ต้องแต่งให้มันติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สิ่งที่อยากจะให้เตรียมไว้พกติดตัวนะคะ ก็มี2อย่างก็คือแป้งอันนี้ก็ ของ Cathy Doll Oil Control นะคะ ก็ไว้ซับมันระหว่างวัน ถ้าหน้าใครมันก็เอาตัวนี้ออกมาซับนะคะ กับลิป ถ้าสีปากมันลอกและหรือว่าหลุดแล้วก็เอาลิปมาเติมนะคะ แค่นี้เราก็อยู่ได้ทั้งวันแล้ว วันนี้ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็กด Subscribe ของ Channel ของต่อด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook IG ของต่อด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันงานรับปริญญานะคะ